สวัสดีครับ ผมนาย Nattakit Kepnak ปวส 2/1 017ครับ
ผมนายณัฐวัฒน์กันวงศ์ปวส2/1 019ครับ
ผมนายปฏิพัฒน์จันทภูล ปวส2/1 033ครับ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ปัญหาในวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้คนสัมภาษณ์คนที่หนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อสวัสดีครับผมนายณัฐพลกันทาครับ
น้องอยู่แผนกอะไรครับ
แผนกไฟฟ้ากำลังครับ
น้องคิดว่าในวิทยาลัยเทคนิคเรานี่มีปัญหาอะไรบ้างครับในวิทยาลัยครับ
ขาดอุปกรณ์การเรียนครับ
ครับ แล้วน้องคิดว่าน้องมีวิธีแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ
ช่วยกันรักษาและจัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับเวลาใช้เสร็จทุกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ครับ น้องชื่ออะไรครับ
กิตทัศน์หานุแดงครับก่อสร้าง
ก่อสร้างภายในวิทยาลัยนี้น้องเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
เครื่องจักรเสียงดังแล้วก็ขยะเยอะครับ
อ๋อแล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
รณรงค์ให้นักศึกษาในวิทยาลัยเก็บขยะให้เป็นที่ครับแล้วก็เปิดเครื่องจักรให้เป็นเวลา
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ คนที่สามนะครับอะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชินครับผมอยู่ช่างกลโรงงานครับผม
ครับอยากจะถามว่าปัญหาที่พบในวิทยาลัยนี้มีอะไรบ้างครับ
เรื่องห้องน้ำครับผมส่งกลิ่นเหม็นครับ
แล้วพี่มีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลรักษาครับแล้วก็มีจัดกิจกรรมช่วยกันทำความสะอาดครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ อยู่ช่างอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อยู่ช่างยนต์ครับ ชื่อนิวครับ
อยากทราบว่าปัญหาในวิทยาลัยที่น้องเจอมีอะไรบ้างครับ
ที่จอดรถครับ
วิธีการแก้ปัญหาครับผม
ทำที่จอดรถให้เยอะกว่านี้ครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเนทค่ะ
น้องอยู่แผนกอะไรครับ
สถาปัตย์ปีหนึ่งค่ะ
น้องคิดว่าในวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายเรามีปัญหาอะไรบ้างครับ
กินบุหรี่ค่ะ
แล้วน้องมีวิธีแก้ปัญหาอะไรบ้างครับ
ให้ไปสูบข้างนอกดีกว่าค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ จากการที่สัมภาษณ์มานะครับ พวกผมก็ได้สรุปว่าปัญหาในวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายนะครับ ส่วนมากเป็นปัญหาเรื่องที่จอดรถไม่เพียงพอและบุหรี่ครับ ซึ่งมีวิธีการแก้ไขปัญหาของนักศึกษาในวิทยาลัยมีข้อเสนอเดียวกันครับว่า คือสูบบุหรี่ข้างนอก และขอให้ทางวิทยาลัยสร้างที่จอดรถเพิ่มครับ ขอบคุณครับ